ครับนะแต่
ก็คือโน้มตัวไปหน้าแต่ว่าหน้าเนี่ยเงยหน้า
หน้ายังมองตรงอยู่เพราะว่าการที่เราลุกขึ้นยืนเนี่ยเราก้มหน้า
ยืดขึ้น ครับ
ลงไปเนี่ยเวลาเรายืนจริงมันจะก้มลงไปเลย
มันจะเป็นเก็บคองอเข่าแล้วม้วนหน้าไปเลย
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
นะครับสวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA กายบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเรา DNA แกมบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
ครับวันนี้เราจะเตรียมเพื่อจะไปยืน
เรา จะไปยืนเหมือนกับคำกล่าวที่ว่า
นะ
ก่อนเราจะวิ่ง
เราก็กลิ้งมาก่อน
เราก็กลิ้งมาก่อนอย่าบอกนะครับว่า
นะ
จะให้ผม
เหมือนกัน ไม่ให้กลิ้งไม่ได้ให้กลิ้งฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของจะเตรียมเพื่อการยืนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมี
อ่ะ เมื่อกี้พี่จะพูดคำว่าเตรียมใช่ไหม
ไม่เตรียม ก่อนจะมายืนได้ดีเนี่ยเราต้องมีการเตรียมพร้อมให้ดีก่อนนะไม่งั้นก็แทนที่เราจะยืนได้
อ่ะ ยืนได้ดี
เราก็จะยืนขึ้นมาแล้วกลิ้
อาจจะได้แผล
งลงไปข้างหน้าเลยนะครับพอมามล้มไปได้
โอเค นะครับ ผมเดาได้เลยว่าเมนูวันนี้ต้องเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อในร่างกายก่อนที่เราจะมาฝึกยืน
ถูกต้องฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความสำคัญในการลุกขึ้นยืนเนี่ยพอจะทราบไหมเราใช้ความสามารถอะไรบ้าง
ครับ ผมเดาเลยนะฮะมันต้องใช้เรื่องของการทรงตัวก่อนเลยอันดับแรก
แน่นอนแน่นอนก็คือก่อนจะ
นะครับ
เราไล่เป็นลำดับมาตั้งแต่นอนตะแคงมานั่ง
อ่า อ่า ครับ
ก่อนจะมายืนจริงๆนะอย่างแรกก็คือต้องนั่งทรงตัวให้ได้ก่อน
นั่งทรงตัวให้อยู่อ่ะ
เพราะถ้านั่งทรงตัวไม่ได้เราจะไปขั้นถัดไปการก้มตัวการถ่ายน้ำหนักมันทำไม่ได้
นะครับ คือหมายความว่าถ้าหลุดจากนั่งไปยืนไปเดินเนี่ยมันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะขึ้น
ถูกต้องนะครับ
นะครับใช้ความสามารถมากขึ้น
ถูกต้องนะในเรื่องของความสามารถในการทรงตัวนะครับแล้วถัดไปก็เป็นเรื่องของกำลังกล้ามเนื้อ
นะครับ ครับ กำลังกล้ามเนื้อ
ของขาโดยเฉพาะเลย
กำลังกล้ามเนื้อขาหลังด้วยไหมพี่นุ
หลังด้วยแต่ว่า
กล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อขา
เด่นในเรื่องของขา
ครับ
นะครับแล้วถัดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ จะยืนได้
ครับ
ต้องถ่ายน้ำหนักให้เป็น
ถ่ายอะไรนะ
น้ำหนัก
อ๋อนึกว่าถ่ายเงินในบัญชี
คิดว่าอะไร นั่นให้ภรรยา <laughs> นะโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรู้วิธีฝึกกัน
ครับผม
นะเราขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่น
ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม
กระดิ่งปิ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำวิดีโอดีๆ
ครับ
ในวิดีโอถัดๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฝึกกันเลยครับเรามาเริ่มกันด้วยท่าแรกนะครับนะเราต้องลดความกลัวของคนไข้ก่อนเดช
ครับ ครับ
โดยการให้เขาก้มครับ
ให้ก้มก่อน
ก้มครับแต่ว่าก้มเราจะมี2ท่านะครับก็คือท่าแรกก็คือทำตามนะครับก็คือ
ครับ
เอาข้างดีก่อนนะครับนะ
ครับ ค่อยๆ
มือลูบลงไป
เอามือลูบลงไปที่บริเวณข้อเท้า
ใช่นะครับนะ
นะครับแล้วก็ขึ้น
แล้วขึ้น
คล้ายๆมันเป็นการถ่ายน้ำหนัก
ใช่แต่ว่าลดความกลัวเพราะว่ามือเรายังเกาะอยู่
นะ อ่า อ่า
นะแรกๆคนเรามันอาจจะมาได้แค่ครึ่งแข้ง
คือใครที่เริ่มกลัวๆก็ไปน้อยๆก่อน
ไปน้อยๆก่อน
แต่ถ้าใครที่เริ่มเก่งแล้วเนี่ยก็ลงไปถึงข้อเท้าได้เลย
ใช่ถูกต้องถึงข้อเท้าจับข้อเท้านิดนึงแล้วก็กลับขึ้นมา
นะครับ คือถ้าเราลองวิเคราะห์กันโดยละเอียดเนี่ยตอนที่เราก้มลงไปเนี่ยนะครับนอกจากตัวกล้ามเนื้อหลังที่ทำงานแล้วเนี่ยมันเหมือนท้องมันก็ต้องทำงาน
ใช่
กล้ามเนื้อหน้าท้องนะ
มันได้เกร็งท้องทั้งลำตัวแล้วก็อันนี้นะแล้วพอเราเริ่มจากขามือข้างดีแล้วเราก็
เราก็ทำงานด้วย ครับ มือข้าง
ท้าทาย ข้างที่อ่อนแรง
อ่อนแรงแต่ทีนี้ถ้ามืออ่อนถ้าตัวมือที่อ่อนแรงยังกำลังไม่ดี
แล้วก็อาจจะแค่ค่อยๆปล่อยไป
ค่อยๆค่อยๆปล่อยค่อยๆไหลลงไป
เรื่อยๆ ได้
นะครับก็คือให้รูปบริเวณขาของเรา
ถูกต้องให้มีที่เกาะไว้สักนิดนึงนะ
นะครับ โอเคครับ
ทีนี้พอสองอันแล้วไม่ค่อยกลัวแล้วไม่ต้องกลัว
เริ่มเก่งขึ้น
แล้วก็จะไป step ที่สองก็คือ
นะ ครับ
จับ
ก็คือเอาแขนข้างดีจับแขนข้างอ่อนแรง
ใช่แล้วเราก้มลงไปตรงกลางเลย
นะครับ อันนี้ยากขึ้นนะ
ใช่เพราะว่าเริ่มเสี่ยง
คืออันนี้เนี่ย นะอันนี้เนี่ยพอไม่มีตัวขาที่มือที่จับขาเนี่ยมันเหมือนกับมันต้องใช้แรงลำตัวเต็มๆเลย
ถูกต้องอาจารย์ก็ค่อยๆก้มลงไปอย่างนี้นะครับนะ
นะฮะ ใช่ครับ โอเค
โอเค นะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปท่าที่สอง
ท่าที่สองต่อ
นะแต่เป็นท่าที่สองกลุ่มนี้ก็คือเป็นท่าของการเพิ่มความแข็งแรงท
ครับ
ี่เราพูดกันต้องเอาของขา
ครับ
นะท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง
นะครับนะก็คือเรื่องของการเตะขา
ครับ
นะครับก็คือง่ายๆก็คือเหยียดขาขึ้น
เหยียดขาขึ้นมาตรง
เหยียดขาขึ้นตรงๆนะครับนะอย่างนี้นะ อาจจะทำไปขึ้นลงสลับหรือเตะขึ้นมาค้างไว้
ครับ
ทีนี้เด็กสงสัยไหมถ้าขาเราไม่มีแรงอะ
น่
เราจะทำยังไง
อย่าบอกนะว่าเอาขาข้างดีมาช่วย
ใช่ถูกต้อง
ก็คือช้อนอย่างนี้
ช้อนนี้ขึ้นมา
แล้วออกแรงเตะขึ้น
ถูกต้องนะครับนะ
แต่ขาข้างที่ต้องพยายามออกแรงก็คือขาข้างอ่อนแรง ถูกไหมครับ
นะครับ ทีนี้ให้สังเกตนิดนึงก็คือเวลาเรานั่งเนี่ย
ครับ
ถ้าทำพวกนี้ก็คืออาจจะต้องเป็นเก้าอี้ที่มีพนัก
เพราะว่าเวลาที่เราเอนหรือว่าอาจจะล้มไปอาจจะได้มีตัว
ขึ้น ใช่
support ด้านหลัง
ใช่ แต่ถ้าไม่ได้อยู่บนเก้าอี้ที่มีพนักมีอะไรรองเนี่ยอยู่บนเตียงปุ๊บ
ครับ ครับ
มือ เราเกาะ
ก็คือมือให้จับเกาะจับเตียงไว้
จับเตียงไว้ ให้แน่นนะครับเพื่อกันการล้มนะครับนะแล้วก็
ยันเตียงไว้ ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อความแข็งแรงท่าที่3นะครับ
ครับ ท่าที่สาม
นะโอเคพอท่าแรกเราเป็นเตะขา
เตะขาไปแล้ว
ท่าที่ 2เรายกก้น
ยกสะโพกแล้ว
อันนี้ท่าที่ 3นะครับง่ายยิ่งกว่าง่าย
ท่าที่สาม ยิ่งกว่าง่าย
ใช่ฝึกเหยียบ
เหยียบพื้น
จ้านะครับนะถ้ามีคนช่วย
ครับ
อันนี้ก่อนถ้ามีคนช่วยก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นเท้าน่าจะเห็นนะ
อ๋อคือเอาเหยียบไปบนเท้า ของ
ใช่
ผู้ฝึกของเราผู้คุม
นะครับก็คือเหยียบตรงๆ เหยียบลงไปตรงๆนะครับ
ออกแรงกดเลย อันนี้คล้ายๆกับว่าตอนที่เราจะเทคตัวยืน
ใช่
ใช่ไหมครับกล้ามเนื้อสะโพกก็ต้องเหยียดขึ้นด้วย
นะครับ เหยียบตรงๆนะครับบางทีเราจะเผลอเด็กสังเกตดีๆถ้าเราเผลอรีบเราจะทำ
จะไปด้านหน้า
เราจะถีบไปข้างหน้าอันเนี้ยจะทำให้เราเวลาเรายืนเราหงายหลัง
ใช่ใช่ใช่
นะให้เราเหยียบเนี่ยพยายามลงให้น้ำหนักตรงที่สุดแนวลงไปแต่ถ้าไม่มีคนช่วยไม่มีคนช่วย
กดลง ไม่มีคนช่วย
เราก็ฝึกแค่เหยียบพื้นธรรมดา
กดลง
เหยียบพื้น
กดลงตรงๆอืม
กดลงตรงๆอย่าให้เท้าถลาย
อ่าโอเคครับ
อย่าให้เท้าถลาย นั่นเองนะครับ
ครับ
นะต่อไปก็จะเป็นรูปแบบของการฝึกเพื่อให้เข้ากับเรื่องของการยืน
ครับ
มากกว่านี้นะครับเรื่อง
อ่า
เมื่อกี้เราฝึกก้มตัวลดความกลัว
ครับ อ่า
เพราะมันมีถ่ายน้ำหนักเล็กเนาะ
ฝึกก้มตัวฝึกเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อนะครับ
นะฮะ สุดท้ายก็ฝึกถ่ายน้ำหนักนะครับนะโอเคก็จะเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับการก้มแล้วแต่
อ่า ครับ ครับ
หน้าเราไม่ก้มลงไปแล้ว
อ่า
เราก็จะต้องก้มลักษณะยื่นมาข้างหน้า
ไปด้านหน้าแล้วหน้ายังมองอยู่
ใช่มอง
หน้ายังเงยอยู่
ใช่เพราะว่าเราต้องการให้น้ำหนักเนี่ย
อืม
ถ่ายจากก้นของเรา
ครับ
วิ่งมาที่ขาของเราทั้งสองข้าง
ที่นะครับ ครับ
พยายามที่จะ รวมสิ่งที่ฝึกเมื่อกี้มีก้มตัวปกติ
อ่า ฟังก์ชันเมื่อกี้ที่รวมกัน
แล้วก็การเหยียบลงไปเพื่อให้น้ำหนักเนี่ย
ครับ
ลงตรงกลางมากที่สุด
อ่าอ่าอ่า
นะครับเพื่อเตรียมการพร้อมสำหรับการยืน
อืม ครับ
นะครับนะ
ก็คือโน้มตัวข้างหน้าแต่ว่าหน้าเนี่ยเงยหน้า
หน้ายังมองตรงอยู่เพราะว่าการที่เราลุกขึ้นยืนเนี่ยเราก้มหน้า
ยืดขึ้น อ่า ครับ
ลงไปเนี่ย
อ่า
เวลาเรายืนจริง มันจะก้มลงไปเลย
มันจะเป็นเก็บคองอเข่าแล้วม้วนหน้าไปเลย
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
นะครับนะโอเคนะครับฉะนั้นให้เงยหน้าไว้เพื่อที่เรื่องของการปรับโครงสร้างของสมองเนี่ยเกิดการเรียนรู้เพื่อที่เตรียมลุกขึ้นยืนนะครับนะโอเคนะยากไหม
อ่า ครับ ครับ อ่า โอเค ก็พอสมควรนะครับสำหรับการรวมฟังก์ชันต่างๆที่เรานำมาเพื่อที่จะพร้อมไปยืนซึ่งผมสังเกตว่า
โอเค
ถ้าเราฝึกเป็นช็อตๆไปเนี่ยนะครับฝึกเป็นช็อตๆไปเนี่ยมันจะไม่ยากแต่พอรวมเพื่อที่จะใช้ในกระบวนท่าร่วมกันเพื่อจะไปยืนเนี่ย
ใช่ นะ
ผมว่าตรงเนี้ยยาก
ใช่ครับก็หวังว่า
นะครับ
ตัววิดีโอครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นประโยชน์สำหรับการที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการยืนนะครับ
ครับ ครับ
นะให้เป็น step ง่ายๆ
ครับ
2-3 ขั้นตอนนะครับนะถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมและการลุกขึ้นยืนเนี่ยมันจะทำให้เกิดอันตราย
อ่า ครับ ครับ
อาจจะคว่ำหน้าอย่างที่ไม่ก่อนหรืออาจจะถลายหงายหลัง
อ่า ครับ
นะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกับพวกเราในวิดีโอดีๆในครั้งถัดไปกับ
DNA กายบำบัดง่ายนิดเดียวนะครับ
DNA กายภาพง่ายนิดเดียวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ